สวัสดีค่ะใบตองแห้ง On Air นะคะวันนี้วันสตรีสากลนะมีเรื่องราวเกี่ยวกับความสุขไหม
อ้าว <laughs> มา
<laughs> เป็นผู้หญิงวันนี้พี่ถึก
วันสตรีพอดีว่าผมแหมความจริงผมก็ยกย่องสตรีสากลอยู่เพียงแต่ว่าวันนี้มันไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เท่าไหร่เพราะมันไม่ได้เป็นประเด็นร้อนแรงนะเพียงแต่ว่าโอ้ยเราไม่ได้ไงเราก็มีลูกสาวคนเดียว
มีภรรยาคนเดียว
<laughs> เราเป็นพวกที่ต้องแบบเชิดชูเรื่องสิทธิสตรีอยู่แล้ว
เอาโอเคกลับมาวันนี้ใบตองแห้ง On Air นะมีประเด็นที่ว่าดัชนีความสุขลวงตายิ่งแก้ยิ่งเหลื่อมล้ำสูงที่มาที่ไปค่ะหลังจากที่สำนักข่าวบลูมเบิร์กนะคะรายงานว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีดัชนีที่มีความสุขไม่ใช่ปีแรกด้วย3ปีดังนั้นล่าสุดเนี่ยภาครัฐนะคะก็เลยออกมาโอ้โหลุงตู่มีเรื่องให้ยิ้มได้
ที่จริงนะฮะก็ต้องบอกว่า เมื่อวานเนี้ยที่คุณสรรเสริญนำมาแถลงเนี่ยก็ กระมิดกระเมียนอยู่พอสมควร เปล่าคือปีแรกๆเนี่ยรัฐบาลก็นะฮะพอตอนที่บลูมเบิร์กออกดัชนีตัวนี้นะฮะผมจำได้ว่า3ปีที่แล้วเนี่ยรัฐบาลก็จะรู้สึกดีอกดีใจมาก
ค่ะ
ปีที่2ก็ยังดีอกดีใจอยู่
เอ้ามันไม่เป็นเรื่องไม่ดีอกดีใจได้ยังไงล่ะ
เปล่าคือตอนหลังๆมาเนี่ยรัฐบาลก็รู้แล้วเห็นเพราะฉะนั้นเราจะใช้คำว่ารัฐบาลตีปี๊บปัจจุบันนี้ไม่ใช่
รู้แล้วหมายความว่ายังไง
รัฐบาลก็รู้ ไอ้ดัชนีตัวนี้มันมีปัญหา
อ๋อ
คือดัชนีความสุขเนี่ยของบลูมเบิร์กเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ที่ทำออกมาเนี่ยเขาวัดมาจาก2ตัว เงินเฟ้อต่ำ แล้วก็อัตราว่างงานต่ำใช่ไหม
ค่ะ
แล้วไทยเราเนี่ยติดอันดับสูงมาทุกปีแหละ แล้วไม่ใช่เฉพาะคือบูมเบิร์กเนี่ยเข้าใจว่าบูมเบิร์กเนี่ยจัดมา3ปี
ค่ะ
แต่สำนักอื่นเนี่ยเขาก็เคยจัดมาแล้ว
อืม
นะฮะเดี๋ยวให้ดูดัชนีของบูมเบิร์กปีนี้นะฮะมันจะ
ค่ะ
มีภาพอยู่นะฮะมันจะมีภาพอยู่ว่าของเราเนี่ยนะครับเป็นอันดับ1เลยนะฮะ
เออ
สิงคโปร์เนี่ยอันดับ2นะฮะเนี่ยคือต้องไล่ดูนะไอ้ต่ำสุดเนี่ยคือต่ำสุดนี่คือดีสุดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันดับ1ของเขานี่คืออันดับที่มันแบบไล่จากแย่ไปนะฮะแต่ว่าอันนี้คือ10อันดับสุดท้ายนะฮะ
อืม
อันดับ1ที่แบบว่าเรียกว่าตามลำดับเนี่ยคือถ้าไล่ขึ้นเนี่ยมันก็คือไทยอันดับ 1สิงคโปร์สวิต
ไทยสิงคโปร์สวิตเซอร์แลนด์ญี่ปุ่นไอซ์แลนด์ไต้หวันเดนมาร์กอิสราเอลเกาหลีใต้และฮ่องกง
ญี่ปุ่นฮะ ครับ
10 ประเทศ
ทีนี้ประเด็นก็คือว่า จริงๆแล้วก็คือแต่ว่าคุณไก่อูก็อดพูดไม่ได้แหละว่าในสายตาต่างประเทศไทยมีมาตรการที่ดีขึ้นหลายด้านการบริหารการจัดการบ้านเมืองที่ดีการแก้ไขเรื่องใหญ่ๆ IUU IKO การละเมิดลิขสิทธิ์เศรษฐกิจยังมีลู่ทางแจ่มใสท่ามกลางปัญหาเศรษฐกิจโลกหลายประเทศมีสภาพที่แย่กว่าเราเศรษฐกิจขยายตัวได้3.2% จากการใช้จ่ายภาครัฐการลงทุนในคมนาคมขนส่ง อะไรต่างๆแต่ขอโทษฮะคือก็เรียนคุณไก่อูจริงๆว่าอันเนี้ยก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับดัชนีบลูมเบิร์กเลยดัชนีบลูมเบิร์กมีอยู่2ตัว
ค่ะ ค่ะ
เงินเฟ้อต่ำกับว่างงานต่ำถามว่าทำไมเราว่างงานต่ำเนี่ยนะฮะก็คือว่าเราเนี่ยเป็นอย่างนี้มาตลอดบลูมเบิร์กจัดมา3ปีแต่ขอให้ดูอีกตารางหนึ่งพอดีว่าตารางนี้อาจจะดูไม่ชัดหน่อยแต่ว่า ปี2013นะฮะเขาก็มีคนจัด ผมจำไม่ได้ว่าของอะไรนะฮะแต่ว่าก็คือมันก็มีดัชนีให้เห็นอยู่นะฮะก็คือว่าดัชนีมันมีให้เห็นอยู่นะฮะ
ค่ะ อืม โห
มันอาจจะดูยากหน่อยแต่ประเทศไทยเนี่ยนะฮะอยู่อันดับ89หรือไงเนี่ยนะฮะ 80กว่า
นี่ไง 85
85จาก89ประเทศ
ค่ะ
คืออันดับต่ำเนี่ยไม่ใช่ว่าอันดับโหลนี่ไม่ใช่อันดับโหลนะฮะ
อ่าฮะ
อันดับท้ายนี่แปลว่าดีนะฮะเขาเรียกว่าดัชนีเขาเรียกว่าดัชนี
อืม
misery
อืม
ดัชนีความทุกข์อ่ะ
ค่ะ
มันเป็นดัชนีความทุกข์คือถ้าคุณยิ่งว่างงานสูงแล้วก็ยิ่งแบบ เงินเฟ้อสูงเนี่ยมันยิ่ง misery
อืม
คือยิ่งแบบคล้ายๆกับว่ามันยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ใช่ไหมคือแบบว่าเพราะฉะนั้นของไทยเนี่ยอยู่อันดับ85จาก89แล้วก็ดี
ค่ะ โอ้โห
นั่นตั้งแต่ปี2556แล้ว
โอ้งี้มันมีความสุขมาตั้งแต่ปี56แล้วถ้า
ใช่มันมีความสุขมาทุกปีเพราะอะไรนะฮะ
ตัดตาม
เพราะบลูมเบิร์กก็เคยตั้งข้อสังเกตว่า อัตราว่างงานไทยเนี่ย มัน ridiculously มันแปลว่าอะไร ridiculous แปลว่าอะไร ไร้สาระ
ไร้สาระ
ไร้สาระมากๆคือมันเป็นอัตราว่างงานที่ไร้สาระจริงๆคือสรุปแล้วทำไมคนไทยคิดอัตราว่างงานที่แบบ มันน่างุนงงนะประชาชาติก็เคยทำเรื่องนี้เมื่อปี58 ประชาชาติออนไลน์ก็คือประชาชาติธุรกิจนะก็คือแบบเขาก็เคยไปทำมาก็คือไปไล่ดูบอกว่า
อืม ค่ะ
ไทยเนี่ยมีอัตราว่างงานต่ำกว่า1ตั้งแต่ปี2554ให้ดูตัวเลขว่างงานไทยนะฮะมันเป็นตัวเลขที่ต่ำสุดๆเมื่อเทียบกับคนอื่นนะฮะ
ค่ะ อืม
คือ อินเดียฟิลิปปินส์เนี่ยอยู่ที่ 9.4 นะของไทยนี่ต่ำกว่าเขาต่ำกว่าเพื่อนตลอดเลย
ค่ะ
ไม่รู้มันเป็นอะไรฮะ คือคนไทยเนี่ยฉลาดคิดในการคิดอัตราว่างงานหรือไงไม่รู้เนี่ยคือตั้งแต่ ปี 2554 เนี่ยต่ำกว่า1มาตลอด
ค่ะ
แล้วเรารู้สึกว่ามันประหลาดไหม เรารู้สึกว่าคนไทยก็ตกงานตั้งเยอะแยะทำไมมันเป็นอย่างนั้น
นี่แบบนี้มีความเห็นออกมาจากอาจารย์ตีรณะ
ครับ
นะคะตีรณพงษ์มัคคพัฒน์ค่ะเป็นนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมองว่ารายงานของบลูมเบิร์กที่มีการนำเสนอออกมาแบบนี้เนี่ยสะท้อนความเป็นจริงทางเศรษฐกิจไทยระดับหนึ่งเพราะอะไรเพราะว่าสำรวจระหว่างประเทศเนี่ยมันไม่สามารถชี้ชัดได้ผลการศึกษาวิเคราะห์เพียงตัวเลขการว่างงานและภาวะเงินเฟ้อมาเทียบกับดัชนีใหม่ประกอบกับโครงสร้างทางเศรษฐกิจแต่ละประเทศมันแตกต่างกันจึงไม่สามารถสะท้อนภาวะเศรษฐกิจที่แท้จริงได้มากนักแต่มีคำตอบอีกหนึ่งคำตอบค่ะที่บอกว่าเอ๊ะทำไมไทยถึงว่างงานมากว่างงานน้อยเพราะอาจารย์บอกว่าไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมค่ะคุณผู้ชมเมื่อวัดออกมาว่างงานมันเลยน้อยนะแต่คุณผู้ชมเวเนซุเอลาเป็นประเทศที่มีการว่างงานมากจึงเป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรมมีธุรกิจน้ำมันจึงบอกว่ามีความสุขที่น้อยที่สุดมีความทุกข์มากที่สุดของระดับโลกเลย
ใช่คือเวเนซุเอลากำลังมีปัญหาเพียงแต่ว่าของเราเนี่ยนะฮะอันนี้ก็คือว่าโฆษกแบงก์ชาติเคยพูดไว้เมื่อปี 58วิธีคิดการว่างงานของเรานี่ก็ว่าสมมุติว่าคุณเป็นพนักงานแบงก์เอาง่ายๆ
ค่ะ ว่า ค่ะ
คุณตกงาน
อืม
ที่บ้านมีสวน
อืม
นะแล้วก็ตกงานไม่มีงานทำแต่ว่าไปทำสวนกับพ่อ
ค่ะ
สัปดาห์ละ1 ชั่วโมงเขาก็ถือว่ามีงานทำแล้ว
อ๋ออันนี้คือคิดง่ายๆ
นี่คือวิธีคิดอัตราว่างงานแบบไทยๆ
คิดง่าย
เพราะฉะนั้นมันจะไปหาคนตกงานที่ไหนล่ะฮะ
ๆนี่อย่างเงี้ยอ่ะพี่ถึกมาทุกวันนี้
ไม่มี คือมันจะไปหาคนตกงานที่ไหนล่ะฮะ
พี่ถึกมาทำงานวันนี้อ่ะมาทำงาน1 วันทำงาน2 ชั่วโมงกลับนี้ถือว่าพี่ถึกก็ไม่ตกงาน
ก็สมมติว่าผมเนี่ยประเภทแบบใช่ไหมฮะคือคล้ายๆกับว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะผมสมมติ
เข้าออฟฟิศ
เข้าออฟฟิศทีหนึ่งอะไรแบบนี้มารับจ้างทำอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ย
ค่ะ อันเนี้ยถือว่าไม่ตกงานละ
เขาถือว่าไม่ตกงานแล้วอาจจะได้เงินแต่อาจจะได้เงินแค่
เงินมากเงินน้อยก็ว่ากันไป
500 1,000อะไรต่างๆเงี้ย
อ่า
คือแบบอายุ60อะไรคือแบบอันนี้ไม่ตกงานแล้วนี่คือวิธีคิดการว่างงานของไทยมันถึงแบบแล้วมาหลอกตาเนี่ยมันไม่ได้หลอกตาไม่ได้ว่า
อ๋อ
เฉพาะยุคคสช.นะฮะมันมาตั้งแต่ยุคก่อนหน้านี้แล้วก็บอกแล้วไงตั้งแต่ปี54 นะฮะเราคิดวิธีนี้มาตั้งแต่นู้นแล้วนะฮะเราคิดมาหลายปีตั้งแต่ยุคนักการเมืองแล้ว
เออ
<laughs> ลวงตากันมาตลอด ทีนี้ประเด็นที่มันน่าห่วงมากกว่าคือ
ค่ะ
ดัชนีความเหลื่อมล้ำใช่ไหม
อืม
แล้วเราเนี่ยใช่ไหมถ้าจำได้ปลายปีที่แล้วเราเนี่ยติดอันดับ3นะของดัชนีความเหลื่อมล้ำ
ค่ะ อืม
สูงสุดในโลกใช่ไหมฮะก็คือแบบ รัสเซียอันดับ1 74.5 เนี่ยอินเดียอันดับ2 58.4 ไทยเนี่ยนะฮะอันดับ3
ค่ะ อืม
58% ก็คือว่า58%นั่นหมายถึงว่าคนร่ำรวย1% เนี่ยถือครองทรัพย์สิน 58% ใช่ไหมของรัสเซียเนี่ยก็คือคนร่ำรวย1%
อืม
ถือครองทรัพย์สิน
ค่ะ
74.5 อินเดียเนี่ย 58.4 ผมว่าอีกไม่นานเราจะแซง
อืม อ๋อ
ดัชนีเหลื่อมล้ำเนี่ยดีไม่ดีเดี๋ยวเราแซง
ค่ะ
คอยดูนะอันนี้คือเป็นตารางของ Independent ที่เขาทำไว้
อืม
หนังสือ Independent เขาทำไว้ให้ดูนะ
ค่ะ
ประเด็นมันไม่ใช่แค่นั้นหรอกฮะ ถ้าเรามาดูเมื่อวานเนี่ยนะฮะคุณบรรยงพงษ์พาณิชย์นะฮะ
โพสต์ Facebook
โพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยอธิบายให้เห็นเลยยาวเลยนะฮะ
ยาวเลยนะ คืออันนี้เป็นตัวเลขอีกหนึ่งตัวเลขที่
เป็นที่ที่น่าสนใจมากว่า
มันเป็นดัชนีที่ชี้วัดได้เหมือนกัน
ดัชนีที่ชี้วัดอะไรนะในประเทศไทย
อืม
คุณบรรยงพงษ์พาณิชย์บอกว่า ตลาดหลักทรัพย์ประกาศข่าวดี บริษัทจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์567บริษัท มีกำไรในปี
มีกำไร
2559 รวมกันนะฮะ 909,000 ล้านบาท 900,000 ล้านน่ะ
อืม
เพิ่มจากปี 58 ถึง 30.41% 500 กว่าบริษัทนะ 900,000 ล้าน
ค่ะ
เนี่ยมันขนาดไหนแล้วฮะฟังดูเหมือนจะเป็นข่าวดี
อืม
แต่แกก็บอกว่าเห็นแล้วมันสะดุ้ง
ยังไงคะ
เพราะว่ามันคือมันสะท้อนภาพของความเหลื่อมล้ำใช่ไหมฮะ
อ๋อ
เอ้า
คือคนรวยก็รวยไปมีกำไรแต่ถ้าคนจนเอ๊ะดูเหมือนตอนนี้ไอ้ที่เราคิดว่าไอ้คนชนชั้นแบบล่างๆลงมาเนี่ยเอ๊ะทำไมเงินมันออกจากกระเป๋าไม่ค่อยเข้ากระเป๋าแม่หรือว่ายังไง
คือเราไล่ดูสิฮะ ถามจริงว่าปีที่แล้วเนี่ยเศรษฐกิจไทย GDP มันโตเท่าไหร่
ค่ะ
3.2 อย่างที่รัฐบาลบอกว่าดีๆใน 3.2 ใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็คือ GDP โต 3.2 แล้วก็คุณบรรยงบอกว่า ถ้าไล่ดูเนี่ยนะฮะ corporate profit ก็คือกำไรของบริษัทต่างๆเนี่ย ถ้าแกบอกว่าคือ GDP ไทยเนี่ยมี 14 ล้านล้านบาท บริษัทในตลาดมีกำไร 9 แสนล้าน ถ้ารวมกับนอกตลาดจะมีกำไรประมาณ 3 ล้านล้านบาท นี่คือบริษัททั้งหมดนะฮะหมายถึงว่านิติบุคคลทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ อืม
รวมกำไรที่ถ้าคำนวณจากการเสียภาษี คิดเป็นประมาณ 25% ของ GDP แล้วกำไรในตลาดเนี่ยมันโตตั้ง 30.4 สมมติว่านอกตลาดเนี่ยโตสัก 15% ใช่ไหม GDP ไทยเนี่ยมันโตแค่ 3.2 แล้วถ้าบริษัท
มันสะท้อนแล้วนะเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยนิติบุคคลกำไรไปก็คือนายทุนนั่นแหละ
ค่ะ
กำไรไป 25% เนี่ย
อืม
ในขณะที่ได้โตไป
อืม
25แล้วทั้งประเทศมันโต 3.2 นะฮะ
เออ
แล้วไอ้ที่เหลือ 75 เนี่ยมันโตเท่าไหร่ แกบอกว่าคำนวณไปคำนวณมาคือมันติดลบ
เออ
2% คนที่เหลือ 75% มันติดลบที่เหลือ 75% เนี่ยมันติดลบ 2% แล้วก็ถามว่าแล้วใครมันติดลบอ่ะ
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ข้าราชการ ไม่ใช่มนุษย์เงินเดือน
ไม่ใช่ อ่า
เนี่ย
แต่เป็น
เป็นใครอ่ะ
คนทำมาหากิน
ก็คือคนรายได้น้อย
อืม
คนรับเงินเดือนเกษตรกร
ค่ะ
เนี่ยคนทำงานนอกระบบคือ คนรับเงินเดือนอาจจะไม่ลดนอกจากถูกเลิกจ้าง
ค่ะ
ถ้าเป็นข้าราชการก็เพิ่มขึ้นอีก
อืม
แกก็เลยแซวบอกว่าทีนี้เราก็เลยหาตัวเราคนโชคร้ายที่รายได้ลดลงแล้ว ก็พวกเสื้อแดงไงล่ะครับแห่ <laughs> แกแซว แกล้อเล่นว่า
เพราะว่าลากหญ้าอะไรแบบนี้
ก็พวกเสื้อแดงไงล่ะครับ ก็คือรากหญ้าแกไม่ได้บอกว่าเสื้อสีนะหรอกแกบอก
อืม ค่ะ
ก็คือรากหญ้าคือชาวบ้านร้านตลาดเกษตรกรคนรายได้น้อยคนทำงานนอกระบบ
อืม
พวกที่จนอยู่แล้วกลับมีรายได้ลดลง นี่ต่างหากคือสิ่งที่คุณบรรยงบอกว่ามันน่าเป็นห่วง คือไปไปมามาเนี่ย จะบอกว่าประชารัฐจะอะไรก็ตามแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่า ไปไปมามาเนี่ยคือแก้ไม่ตกแก้ความเหลื่อมล้ำไม่ตก
แต่ ที่จริงนี้ก็ต้องบอกว่าภาครัฐไม่แต่ภาครัฐตอนนี้เขาก็พยายามที่จะหามาตรการต่างๆเพื่อมาช่วยผู้ที่มีรายได้น้อยต่อเนื่องนะเอาเข้าจริงๆ
คนจนนี่ยิ่งจนลงถึงตอนเนี้ย การแจกเงินก็ไม่ช่วยอะไรเพราะมันไม่ได้ช่วยในแง่ของถูกฮะ
อันนี้เราเคยพูดกันแล้ว ว่าไอ้การแจกเงินเป็นครั้งๆเนี่ยมันไม่ได้ช่วยในระยะยาวแต่มันอาจจะช่วยเม็ดเงินเข้าสู่ระบบแล้วมีการจับจ่ายแบบนี้ไง
แต่ทีนี้ ครับ แต่เนี่ยฮะแล้วเรายังไงอะฮะ ทำไมมาถึงเราตอบปัญหานี้ไม่ตกฮะคน 75% นะฮะ เขาไปเลย profit 25% โต 15%
ค่ะ
นะแล้วก็ไอ้ที่เหลือ 75% เนี่ยคือรายได้ของส่วนที่เหลือเนี่ยของคน 75% เนี่ยหมายถึงว่าคนที่ทำมาหากินอะไรใหม่ 75% เนี่ย ทำไมมันติดลบไปทั้ง 2% แล้วเราจะแก้ตรงไหนไอ้นี่เป็นเรื่องใหญ่ที่มันคิดไม่ตกนะฮะมันคล้ายๆกับว่าเอ๊ะทำไงอ่ะคือการพัฒนาของเรามันไปตรงไหนคุณบรรยงแกก็บอกว่าเนี่ยก็คือแบบคล้ายๆกับว่านะ
อืม อืม
แกก็ทำหน้าที่ของแกที่ดีที่สุดแล้วแกก็แซวลงท้ายแกก็บอกว่า ผมเนี่ยบริษัทแกเนี่ยก็คือแบบ เกียรตินาคินเนี่ยโตตั้งกำไรเพิ่มตั้ง 67%
ค่ะ
ก็คือบอกว่ามันก็เป็นรายได้จากประเทศไทยทั้งสิ้นแล้วก็บอกว่าทำยังไงนี่จะทำยังไงแล้วเราจะแก้ตรงไหน
นี่ไงทำยังไงแล้วอย่างนี้ภาครัฐ
การกระจายรายได้การกระจายความเหลื่อมล้ำทำไง
ค่ะ
คือทุกวันนี้ภาครัฐทำไง
แต่เข้าจริงมันมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจนะในทุก
ยุทธศาสตร์ชาติเหรอ
ๆ20 ปีแล้ว
นะฮะ ยุทธศาสตร์ชาตินี่20 ปีเหรอฮะ
ไม่แต่กำลังจะพูดปกติมันก็ต้องมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจในทุกๆปีไอ้เรื่องของลดความเหลื่อมล้ำงบประมาณที่มันจะต้องมาเนี่ยมาช่วยตรงนี้ก้อนมันใหญ่มากนะพี่ถึก
คือผมคิดว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ว่าความเจริญเนี่ยมันไม่ได้กระจายเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยความเจริญมันกระจายไหมความเจริญอยู่ตรงไหนฮะ
อืม
ยิ่งคุณสร้างรถไฟฟ้าผมก็บอกว่ามันก็อาจจะดีนะ
อืม
แต่ความเจริญคือมันอยู่ในเมือง
อืม
มันไม่ได้ลงไปชนบท
ค่ะ
ยิ่งคุณสร้างรถไฟฟ้ายิ่งคุณสร้างอะไรต่างๆคือมันยิ่งอยู่ในเมือง
อืม
ที่ดินในเมืองราคายิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นอันนี้คือปัญหาเหมือนกันแน่นอนเราไม่ได้ปฏิเสธว่านี่คือความเจริญที่มันควรจะทำใช่ไหมแล้วหลายๆเรื่องเนี่ยที่มันทำไปทำมามันเหมือนกับว่าไอ้การแก้ปัญหาด้านอื่นก็ไม่ตก
ค่ะ
ภาษีมรดก ใช้มาปีหนึ่ง ยังเก็บใครไม่ได้เลย
เฮ้ยปีนึงแล้วเหรอ นี่ปีนึงแล้วเหรอ
จะปีหนึ่งแล้วครบไปแล้ว เก็บใครไม่ได้เลยนะเก็บใครไม่ได้เลยเพิ่งจะมีรายแรกเหยื่อรายแรกเพิ่งจะโผล่มาเห็นว่าเป็นทายาทนักการเมือง นะคือเมื่อมีข่าวเมื่อวันที่6นี่เองนะฮะ
ค่ะ
เหยื่อรายแรกเพิ่งจะโผล่มาเป็นทายาทนักการเมืองมีผลบังคับใช้ใน1
อืม
กุมภาพันธ์ 2559เนี่ยแล้วประเด็นก็คือว่าเอ๊ะไอ้การที่ไปไล่เรื่องความเหลื่อมล้ำอย่างนี้
ค่ะ
มันได้น้อยมากแล้วผมคิดว่าเรื่องใหญ่นี่คืออะไรรู้ไหมฮะ การกระจายอำนาจ
อืม
ถ้ารัฐเนี่ยยิ่งรวมศูนย์อำนาจเข้าสู่ส่วนกลางคือรัฐส่วนกลาง แล้วยิ่งการกระจายอำนาจลงไปสู่ท้องถิ่นไปสู่การอะไรที่มันเขาชุมชนก็ตัดสินใจเองน้อยลงน้อยลงเนี่ยนะฮะ
ชุมชนไปสู่อืม ค่ะ
ปัญหาของการกระจายรายได้เนี่ยก็แก้ไม่ตก
อืม
คือถ้ารัฐราชการเราคงตัดสินใจเองโดยส่วนที่ทุกวันนี้เราจะเห็นว่าภูมิภาค ส่วนภูมิภาคส่วนกลางคือผู้ตัดสินใจ ส่วนท้องถิ่นเนี่ยมันแทบจะเป็นอัมพาตไปเยอะแล้ว
อืม
ใช้งบก็ไม่ได้สตงก็ไล่บี้ต่างๆก็ถูกอะไรเหมือนปปชไล่บี้คือ
ค่ะ
ถูกส่วนหนึ่งมันก็โกงแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือแบบตอนหลังเนี่ยมันถูกตัดตอนจนกระทั่งแบบทำอะไรแทบไม่ได้เลยเหมือนกัน
มันเฮี้ยนไปหมด
มันถูกคล้ายๆกับว่าคุมอำนาจหมดจนกระทั่งทำอะไรไม่ได้นี่เป็นส่วนที่สำคัญนะฮะเราจะเห็นว่าส่วนนี้คือส่วนที่เคยช่วยคนในชนบทมากเคยช่วยคนที่ยากจนมาก
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
การกระจายอำนาจมันต้องมาพร้อมกับการกระจายความเหลื่อมล้ำ
อืม
ถ้าคุณไม่กระจายอำนาจ ไม่ต้องพูดถึงเลือกตั้งไม่ต้องพูดถึงประชาธิปไตยนะแต่เอาแค่ท้องถิ่นด้วยใช่ไหม
อืม
คุณถ้าคุณไม่กระจายอำนาจแล้วมันจะไปกระจายความ
วันนี้มันก็เลยยังคงมีคำพูดแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่ารวยกระจุกจนกระจายหมดเวลาแล้วเนี่ยเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
รายได้ได้ยังไง